สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station มุมสวนชวนคุยค่ะ ปลายเดือนตุลาคมแล้ว แต่เมื่อคืนนะคะ ฝนตกหนักอีกแล้ว ดูกุหลาบกับน้ำฝน ถึงจะช้ำไปบ้าง แต่เขาก็สดชื่นนะคะ ดูใบ ดูดอกตูม โดนลมพัดกัน เอ็นไปเอ็นมา แต่เขาก็สดชื่นค่ะ ก็เหมือนกันนะ ชีวิตมันก็มีด้านดี ด้านร้าย ในมุมที่เป็นวิกฤตบางครั้งก็มีโอกาสซ่อนอยู่ค่ะ อเล็กซานดรีน คราวนี้นะคะ มาดูมิสฮอลแลนด์ตอนที่เขาตูมค่ะ เป็นแบบนี้เลย จะดูขาวๆเขียวๆ อันนี้เริ่มแย้มแล้วนะคะ แย้มออกมา กุหลาบแรกแย้ม ก็เหมือนกับสาววัยรุ่นนะคะ อ้าว อันนี้ก็บานเต็มที่แล้ว ก็เจอน้ำฝนค่ะ ดอกก็จะช้ำไปบ้าง แต่ในความช้ำก็มีความสดชื่นของน้ำฝนให้เขานะคะ ต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบที่ออกดอกดกมาก แข็งแรง แต่เขายังต้นเล็กอยู่ค่ะ เพราะพี่ซื้อมาตั้งแต่ต้นน้อยๆเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มแทงตาออกมาเลย ต้นเบฟลี่ค่ะ กุหลาบเบฟลี่ ออกดอกสีชมพู ดอกดก ดอกใหญ่ แต่ว่าตอนนี้เขารับน้ำฝน พอรับน้ำฝนเนี่ยเขาก็จะเนี่ยค่ะตกมาแบบนี้ แล้วต้นเขาก็ยังไม่ค่อยที่จะโตนะคะ ยังไม่ได้มีกิ่งกระโดงใหญ่ๆออกมานะคะ แต่สวยอึดทนค่ะ เป็นต้นไม้ที่น่าปลูก เป็นกุหลาบที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลกับการดูแลรักษาเขามากนะคะ ก็ลองถ้าใครสนใจนะ ชอบกุหลาบสีชมพู ต้นนี้น่าปลูกเลยล่ะค่ะ เบฟลี่นะคะ แต่ตอนนี้เขาแตกกิ่งกระโดงมาแล้ว แต่ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ถัดออกมา เขาสีสวยเหมือนเดิม มิยาบิค่ะ อันนี้มิยาบิ ทีนี้มิยาบิตอนตูมในสีนี้นะคะ อันนี้ตอนแย้มบาน ตอนตูมก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆค่ะ แต่พอบานแล้วนี่เจอน้ำฝนก็เป็นแบบนี้นะคะ ลอนดอนอายยังไม่มีดอกค่ะ มีดอกตูม แล้วก็ ใบสีแดงสดใสค่ะ นะกุหลาบ หรือว่าต้นไม้เนี่ยพอเขาได้ฝนเนี่ยเขาก็จะสดชื่น แต่ว่าดอกก็จะช้ำนะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะก็มีทั้งด้านดีแล้วก็มี ด้านที่อาจจะเหมือนกับเป็นวิกฤตค่ะ ดูดอกตูมของ ลอนดอนอายนะคะ เป็นกุหลาบที่ดอกใหญ่อะนะคะ ดอกใหญ่ สีสวยบานทนค่ะ ลอนดอนอายนะคะ มาถึงกุหลาบตะมุตะมิค่ะ ตะมุตะมิจริงๆเลย มิมิอีเดนค่ะ เป็นกุหลาบที่ ต้องบอกว่าน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มอ่ะ ดูดิคะดอกเขาเล็กๆเนี่ย นะคะ แต่ออกดอกดกค่ะ ออกดอกเต็มเลย นะคะ แต่ว่าเขาโดนฝนไงก็เลยจะไม่ได้แบบเหมือนชู ช่อชูดอกให้เราเห็นน่ะ จะตกๆนะคะ แต่ว่าออกดอกเยอะค่ะมินิ ออกดอกเยอะค่ะ มิมิอีเดนชอบเรียกผิดเป็นมิ นิอีเดนเขาชื่อมิมิอีเดนค่ะ สวยอ่ะนะคะ แล้วก็ออกดอก ดก ดูไปดูมาก็คล้ายๆกุหลาบ ไอติมนะ แต่เขาดอกเล็กอ่ะ สวยค่ะ ตะมุตะมิอ่ะน่ารัก ใครชอบ กุหลาบเล็ก กุหลาบ พุ่มเตี้ยนะคะ สวย สีสันสวย ออกดอกไว ดอกดกค่ะ แต่พอโดนฝนก็อย่างนี้แหละค่ะ เขาก็จะ ดอกก็มีน้ำฝน ดอกก็จะหนักก็จะ ก้มหน้าลง นะคะ ผีเสื้อแสนสวยบินอยู่ ในสวนเหมือนเดิม พร้อมกับน้ำค่ะ พร้อมกับน้ำฝน เมื่อวันก่อนนะ มีน้องที่เขาทำร้านกาแฟแถวบ้านนะคะ เขามาขอซื้อดอกไม้ที่สวน ก็เป็นดอกไม้กินได้แหละ ก็มีนี่แหละค่ะต้นนี้ ผีเสื้อแสนสวย มีเข็มอินเดีย แล้วก็มีกุหลาบมอญสุโขทัย กุหลาบยี่สุนค่ะ ก็จะเป็น ในส่วนที่เราใช้เป็นออร์แกนิกนะคะ ก็เก็บ ให้น้องเขาไปไม่ได้ขายหรอกนะคะ ร้านกาแฟเขาก็เลยให้กินกาแฟฟรีปลูกต้นไม้ก็นี่แหละค่ะ ก็มีแง่มุมดีๆหลายๆอย่างนะคะ นี่ผีเสื้อแสนสวยเขาก็นำไปแต่ง กับพวกอาหาร เขาแต่งกับ พวกชุดเบรกอะค่ะ สีสันสดใสนะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็ดูกันหลายครั้งแล้วล่ะ แมนต้านะคะ เขาก็ยังบานทนไง เห็นไหมคะ บานทนแข็งแรงจริงๆแหละ ฝั่งตรงนู้นนะคะ ก็เป็นแปลงผักค่ะ เป็นหอม ต้นหอมค่ะ ขึ้นง่ายมากเลย ต้นหอม ถัดจากต้นหอมก็เป็นนู่นเลยค่ะ ดาวเรืองค่ะ เตรียมเอาไว้ค่ะ น้องสาวเขาปลูกเตรียมเอาไว้สำหรับลอยกระทงค่ะ มาแล้ว มาแล้ว หลังจากที่เงียบหายไประยะหนึ่ง เรดบัคคาร่าค่ะ กลับมาออกดอกอีกครั้งหนึ่ง ออกหลายดอกเลย สวยงามตลอดเวลา เรดบัคคาร่านะคะ ต้นก็สูงแล้ว อาจจะต้องตัดแต่ง เดี๋ยวรอ ตอนแรกคิดว่าจะเริ่มตัดแต่งต้นกุหลาบนะคะ ตัดให้เขาเตี้ยลง แต่ว่าพอดีเนี่ยฝนมาตกอีกก็เลยต้องหยุดก่อน รอไว้ก่อน ก็คือจะตัดแต่งบางส่วนนะคะ คือค่อนข้างรกนะตอนนี้ แต่ละต้นก็ออกแตกยอด ไม่ค่อยจะเป็นทรงพุ่มอะไรสักเท่าไหร่นะคะ อย่างเนี้ยคอนสแตนต์ก็ไปไหนเลยนะคะ ชี้โดดชี้เดออกมานะคะ เรายังไม่ได้ตัดแต่งเลย ส่วนอันนี้ แม็กซ์ไป Prosperity นะคะ ที่เป็นกิ่งปักชำก็ โอ้ แตกออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะเกะกะ ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยค่ะ รอให้ ตั้งใจว่ารอให้ฝนหยุดซะก่อน ก็ได้ข่าวว่าเนี่ยวันสองวันเนี่ย น้ำทะเลก็จะหนุนอีกแล้ว ก็เพิ่งเป็นวันพระไปเมื่อวันก่อนนะคะ พอเลยวันพระมาสักวันสองวันเนี่ยน้ำทะเลก็มักจะหนุนละค่ะ อันนี้ Prosperity กิ่งเขาก็ค่อนข้างจะนี่แหละ เกะกะไปหมดทั้ง Max Spice ทั้ง Prosperity เดี๋ยวรอสักนิดนึง ก็จะได้อยู่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะกุหลาบโดนฝนดูนะคะ นี่ Raining Blue โดนฝนไป ก็ อย่างว่าแหละนะเขาก็เลยดอกก็เลยหนัก ปุ๊บไปอย่างนี้เลยค่ะ พี่มีเรนนิ่งบลู2ต้นนะ สีไม่เหมือนกันละค่ะ ซึ่งเขาเป็นสีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าจะ สีไม่เหมือนกัน คือก็เป็นเรนนิ่งบลูเหมือนกัน แต่ว่าอีกต้นหนึ่งสีจะเข้มกว่านี้นิดนึง สีสวยต้นนั้นนะคะ ต้นนี้ก็จะสีเขาจะ ไม่ค่อย จะเป็นสีม่วงอ่อนมาก แต่ต้นนั้นจะสีเข้มกว่านี้ นะ ปลูกเรนนิ่งบลูก็ต้อง ดูทิศทางให้ดีนะคะ เพราะเขาจะเป็นต้นไม้ที่แตกกิ่งออกข้างๆเยอะแยะไปหมดเลยล่ะค่ะ อาจจะเป็นกุหลาบที่ เกะกะ <laughs> เกะกะเกเรสักนิดนึงค่ะ นะคะ นี่ ตัวนี้นี่ค่ะ โอ้ นะคะ บิชอปค่ะ ต้องเด็ดออกเลย นะคะ เพราะว่าเขาจะ หนักอะค่ะ ต้องเด็ดออกมาเลย อ่ะ ดูกันขำๆ ดอกนี้ค่ะ บิชอปคาสเซิลของพี่ <laughs> โดนฝนไปจิ้มในโคนค่ะ น่าสงสารที่สุดเลย เดี๋ยวต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดดอกออก นี่แหละ ไม่ได้จัดซุ้มให้เขาให้ เรียบร้อย ก็อย่างนี้แหละค่ะ นี่ให้ดูเรนนิ่งบลูว่าเขาเป็นต้นไม้ที่เกะกะจริงๆนะ เกะกะเกเรนิดหน่อย ก็คือ กิ่งออกข้างๆไปไกลเลยค่ะน่ะนะคะ อันนั้นถ้าใครจะปลูกเรนนิ่งบลูเนี่ยต้องหามุมดีๆเลยนะ เมื่อคืนต้องลมแรงแน่ๆเลย หลับไม่รู้เรื่อง เชเอมานูเอลนะคะ โอ้โห ซุ้มเสริมเบี้ยวไปเลยละค่ะ ดู ชะเอมของพี่ก็เป็นอย่างนี้ไปเลย มาอีกมุมนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการให้นะคะ เนี่ยโดนฝน อย่างหนัก เดี๋ยวจะต้องจัดการปรับซุ้มนะคะ ขยับให้สักหน่อยหนึ่ง เขาเหมาะที่จะขึ้นซุ้มโค้งมากกว่านะ พี่ว่านะ ชะเอมมานูเอลเนี่ย Thank you เปลี่ยนทิศทางไปเลยนะคะ เมื่อกี้ชะเอมก็ เอนไปอีกด้านหนึ่งแล้ว วาเลนไทน์นี่ไม่ต้องห่วง ดู เป็นอย่างนี้ไปเลย ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ ไปดู นี่ Spirit of Freedom ก็เขาเป็นดอกไม้ที่ ก้านดอกเล็กอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะนี่แหละก้มลงมาแบบนี้ แต่เป็นดอกไม้ที่กลีบแน่นจริงๆค่ะ สวยแล้วก็ทนนะ Spirit of Freedom เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าเราจัดซุ้มให้ดีๆอย่างเงี้ย เขาก็ยังสวยอยู่นะ ถึงจะโดนฝนก็เถอะนะคะ ก็ ยังสวย ส่วนอันนี้ Red Baccarat ค่ะ อีกต้นหนึ่ง กำลังตูมเลยค่ะ อาจจะได้ยินเสียงหอกระจายข่าวของหมู่บ้านนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้ยินเสียง หอกระจายข่าวจากหมู่บ้านนะคะ เขาประกาศให้ คนที่อายุ 60 ปีไปตรวจสุขภาพนะคะ ที่โรงพยาบาลก็จะมี มาตรวจสุขภาพที่สถานีอนามัยทุกเดือนเลยค่ะ ก็นับว่าบ้านเราก็มีโครงสร้างสาธารณสุขที่ ดีเหมือนกันนะคะ เขามาตรวจให้ทุกเดือนเลย นะคะ ตรวจน้ำตาลไขมัน แล้วก็มีนัดตรวจบางโรค นะคะ ให้กับ ผู้ป่วยซึ่งอยู่ กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วก็มีออกมาตรวจให้ ไปที่สถานีอนามัยนะคะ หรือโรงพยาบาลประจำตำบล นี่ Spirit of Freedom ค่ะ สวยนะ สีชมพูสวยจริงๆอ่ะ อันนี้ขอโชว์บ้างนะคะ เมื่อกี้ Raining Blue ใช่ไหม อีกต้นหนึ่งค่ะที่บอกนะคะ ก็คือ ต้นนี้เขาจะมีสีเข้มกว่าต้นเมื่อกี้ ทรงพุ่มก็เหมือนกันละค่ะ ก็จะเกะกะ ออกมาด้านข้างนะคะ อันนี้เราก็ใส่ซุ้มให้เขาเป็นซุ้มใหญ่เลย สีสวยค่ะเนี่ย อันนี้โดนน้ำฝน สีเข้มกว่าต้นเมื่อกี้นะคะ ดอกเขาสวยมากนะ สีสวยมากๆเลยค่ะ Raining Blue เนี่ยเขามีเสน่ห์ตรงสีสันของเขานี่แหละค่ะ สวยมาก อันนี้เราจัดเข้าซุ้ม เพิ่งจัดเข้าซุ้มให้เขานะคะ ตอนแรกเป็นซุ้มไม้แล้ว อยู่ไม่ไหวค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นซุ้ม กลมแบบนี้นะคะ เป็น กุหลาบที่มี สีม่วงพาสเทล เป็นสีที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ ปลูกไว้ใกล้ๆกับมอนสุโขทัย อันนี้จะบอกว่า สองพันธุ์เนี่ยนะคะ สองสายพันธุ์เนี่ยคือมอนสุโขทัยกับ Raining Blue เนี่ย ถ้า จะปลูกเนี่ย ให้อยู่อย่าให้ติดกันนะคะ เพราะว่า มอนสุโขทัยก็ควบคุมพุ่มยากนะคะ เนี่ยดูพุ่มของเขาสูงมากเลย แต่เดี๋ยวพี่ก็จะตัดเขาแล้วก็ ใส่ซุ้มให้เหมือนกับ Raining Blue เลยค่ะ นะคะ ถ้าเราจะปลูกนะลองดูนะคะ ต้องระวังอย่า ให้เขาถ้าจะอยู่ใกล้กันก็ต้องมีระยะห่างหน่อย แต่ของพี่เนี่ยติดกันนะคะ เนี่ย มอนสุโขทัยสูงใช่ก็ แก้ไขได้ด้วยการตัดแต่งแล้วก็จัดให้เข้าซุ้มค่ะ ช่วงนี้มอนสุโขทัยยังไม่มีดอก นี่ดูกิ่งของเขานี่นะคะ นี่ขึ้นไปสูงอย่างเงี้ย สูงกว่าตัวพี่อีกอะ เกือบ2 เมตรแล้วค่ะ แวะมาดูเดอะแก๊งกุหลาบที่เข้ามาใหม่ โดนฝนเหมือนกันค่ะ นี่โมนาลิซา ดอกของเขานะคะโมนาลิซา ส่วนอันนี้ก็แมนต้าก็ยังตุมๆอยู่ จริงๆอะกุหลาบเนี่ยเวลาซื้อมาใหม่เนี่ย ต้องรีบถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยล่ะค่ะ ลืมไปเมื่อวานนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะต่อไปเราก็ไม่รู้ว่า <laughs> เราจะได้เห็นดอกของเขาหรือเปล่า แล้วบางทีดอกที่ออกมาอาจจะไม่เหมือนของเก่าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสก็ถ่ายรูปไปก่อน จริงๆตั้งแล้วเขาเอากุหลาบที่ซื้อมาใหม่แล้วเขาโดนฝนนี่สดชื่นจริงๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่เรามีต้นไหนที่เราจะถ่ายรูปเก็บไว้ได้อีก อ๋อ นี่ค่ะ ฮันนี่ดีจอน ฮันนี่ดีจอน ส่วนอันนี้ก็วาซาบิ อุ้ยมีดอกแล้วค่ะ วาซาบิ วาซาบิมีดอกแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวพอปลูกก็ต้องตัดทิ้ง นะคะ อันนี้ค่ะ Tradition Home Tradition Home เอาดอก ขอดอกเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะครั้งต่อไปอาจจะ ดอกอาจจะไม่เหมือนเดิม ไม่ใหญ่เท่านี้ หรือสีอาจจะไม่สวยแบบนี้ก็ได้ เวลาซื้อกุหลาบใหม่มา ก็อย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ อันนี้สีม่วง สีม่วง น้องสาวบอกว่า Cool Water สวยมากค่ะ สวยมาก เอาละ Raining Blue เธอมีคู่แข่งแล้ว เธอมีคู่แข่งแล้ว นะคะ หลังจากที่เธอเกะกะเก้งก้าง แต่สวยสีม่วงพาสเทล ตอนนี้มาเจอต้นนี้ มีคู่แข่ง นะคะ ก็คุยไปไม่ได้ซีเรียส ตัวนี้ก็ Summer Snow ค่ะ ใบเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวจะต้องปลูกกันแล้วล่ะค่ะ ขอโชว์กุหลาบต้นนี้ด้วยนะคะ ดูสีสิ สวยมากๆเลย ดอกยังไม่ค่อยใหญ่ ต้นก็ยังไม่ค่อยโต โอ้ยกิ่งหักอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย น่าสงสาร ลามูกันค่ะ ดอกสีสวยมากๆเลย โดนต้นคัตเตอร์บังแสง ต้องเอาคัตเตอร์ออก สีสวยมากๆเลยค่ะ ก็โดนน้ำอีกนั่นแหละ โดนน้ำฝนนะคะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจริงๆเลยค่ะ เห็นจะต้องจากกันก่อนนะคะ ไปหากาแฟดื่มดีกว่าค่ะ ดอกกุหลาบดอกนี้คาปูชิโน่ คาปูชิโน่นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ถ้าอยากคุยกันก็ไปที่ Facebook สบายจังสวนกิ่งฝันปันสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ